นู่น ลูกคนตัวก่อนเขานั่น แดงๆนู่นตัวที่นับจากนี้ไปเป็นตัวที่สองนะครับนะ คนสะพายสีแดงๆนะครับ นี่คือลูกตัวแรกของเขา เป็นตัวเมียครับ แล้วก็มาในตัวที่สองเนี่ย สีขาวนะครับ เป็นตัวเมียอีกนะครับเนี่ย ถือว่าลูกดกนะครับเนี่ย สวยเลย หน้าเหมือนพ่อเขาเลย หางเหมือนพ่อเขาเลยครับ พ่อพันธุ์ที่ขายไปแล้วครับ ไออาปาจี ขายออกไปแล้ว แต่ทุกคนรกไม่ออกนะครับ น้องวัวไม่ตกนะครับทำไงดี นะครับ รอตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนี่ยมันไม่ยอมออกเลย นี่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือมันรกมันตกก่อนไหมมันคลอดกลางคืนนะครับ มันคลอดมากลางคืนพอมาตอนเช้าอย่างนี้ก็เห็นลูกมันวิ่งได้แล้ว ไม่รู้ลูกมันจะตกกลางคืนหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับรอทั้งวันก็ไม่เห็นมีตกออกมาเลยนะครับหรือว่ามันจะติดอยู่ ในท้องในมดลูกหรือเปล่า มันจะเป็นอะไรไหม ถ้าเกิดว่ามันไปติดอยู่ในมดลูกนะครับ ก็กลัวเหมือนกันเนาะกลัวนะครับกลัวมันจะเป็นอะไร ลูกสวยเลยครับทุกคน <laughs> สีขาวเหมือนพ่อเขามาก หางสั้นนะครับพ่อเขานะอาปาจีที่ขายไปแล้วนะครับ กินนมเลย มาดูตัวอื่นๆสิ เนี่ย อีบรามันสีขาวนั่นก็ท้องแล้วอันนี้ มันลูกของเขานั่นนะตัวผู้ตัวนั่นนะ นี่ลูกของอีนี่ก็ท้องแล้วเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย นี่ลูกตัวนึงลูกตัว ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่านั่นลูกตัวแรก ลูกตัวก่อนแล้วก็มา ตัวนี้แล้วก็ในท้องอีกนะครับ ส่วนอีนี่ นี่ก็คือลูกของ นี่ไทยใหญ่เนี่ย ลูกเป็นตัวนี้แล้วก็มามีน้อง ที่กำลังคลอดใหม่นะครับ ส่วนอีนี่อีชาเล่สีน้ำตาลนี่คือลูกเขาเนี่ย นี่คือลูกเขา ก็โตแล้วนะครับ แต่ยังไม่ท้องยังไม่เป็นสัตว์เลย ยังเงียบอยู่ยังไม่เป็นสัตว์เลย นี่อีกสองตัวนี่นะครับท่าน ผู้ชม ผอมเนี่ย ลูกของมันก็เนี่ยเท่ากับไอ้ตัวนี้แหละแต่ตายคลอดพร้อมกันนะพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าตายปีที่แล้วช่วงหน้าหนาวนะครับ มันล้มลงลุกแล้วไม่ขึ้น รักษาหมดทั้งเกือบหมื่นนะครับไม่รอดเลยตายนะครับทุกคน แม่ก็ผอมครับเอาไปคุ้นใส่ให้หัวอาหารยังไงมันก็ไม่อ้วนนะครับ ไม่รู้จะทำไงนะครับเนี่ย แล้วอีตัวนั้นก็ลูกมันอยู่นู่นนะ เดี๋ยวไปดูลูกมันนะครับนั่นนะนี่ก็ไม่เป็นสัตว์สักทีนะชาเล่นะ มันเป็นอะไร ผอม มันก็ไม่ผอมเท่าไหร่นั่นเนี่ย มันก็ ปาน กลางนะครับมันก็ไม่ได้ผอม จนเหลือแต่โครงนะครับเนี่ย แต่มันไม่เป็นสัตว์นะครับทุกคน ไม่เป็นสัตว์เลย ลูกเขาก็คลอดพร้อมๆกันกับพวก บราหมันนั่นแหละ ลูกเขานะ แต่ก็ไม่เป็นสัตว์สักทีเลยนะครับไม่รู้จะทำไงเนาะ ไอ้นี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนี่ฉีดยาไปบำรุงไปอะไรไปยังไงก็ไม่อ้วนนะครับทุกคน นี่เจ้าพ่อพันธุ์มาใหม่นะครับ เจ้าเม็ดมะขาม นะ เอามาใหม่นะครับนี่ก็ยังทับไม่ค่อยเป็นนะครับนี่ยังผสมไม่เป็นนะครับทุกคน นี่ แขนขาใหญ่ตัวใหญ่เลยครับ ยังดูอ่อนๆอยู่นะครับ นี่มาไว้ประจำคอกของเรานะครับทุกคน แค่นี้นะครับ